สับกันสนั่นผ่านพืช
อย่าทำให้มณีนาลงนะวันนี้ มณีลาจะลงนะ ระวังด้วยกราบขวา <laughs>
ซื้อเปลือกยังไม่ได้ไปซื้อเลย
นี่ปลาอะไรปลาตอง
เอา
มนิน
เปลือกนะ
ซื้อมาเพราะว่า
นายก
อืม
4 วันที่แล้วอ่ะ
แต่ในราชนะ
ไหนเนาะบาด
ทุกคนเลย
เหียดี
170นะ ของใหญ่นะเก้า
วาย
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
ร้านก็150
วัดอะไร วัดปนิน
ที่ศิลศักดิ์
ไอ้อัปเปล่า
ในที่ตอบเข้าไปดู170 180
โอ้ปลานินจริงๆด้วยเป๋แล้ว เป๋เลยอ่ะ
นู่น เก็บพอเดียว
อะไรก็ช่าง
โอ้ยเบียดเขาไปเบียดเขาซะงั้น ตายแล้ว ตี เหมือนตีไม่มีประสบการณ์เลยตีเบียดเขาซะงั้น
ขึ้นพร้อมกันเลย
โอ้ฝั่งซ้ายนี่ก็ไม่ยอมนะเนี่ย
โอ้ยแม่หลุดมือห่างเลย
พอดีเลย
เข้าไปขังพอดี
<laughs>
มาแล้ว
ขนาดหลุดก็ยังลงกระชังเลย เฮ้ย ครับ จบครับผม วิ่งขึ้นวิ่งลงครับ ตรงนี้ ใครจะได้ใครจะหมาน
โทษอะไร ร้านนั่นใคร ที่ถ่าย
โอ้สายยาวิเชียนโอ้ซอย
ไม่เห็นวะ เอาตรงสว่างสว่างนี่
โอ้
แกตกประมาณ งั้นเมื่อวานมีตัว2 กิโล2 กิโล บ้าน
รู้เลย
โอเคโอเคไป
อยากไปสูตรไม่มีเวลาแบบ
บักเทศเลย
ที่เดิมเรานะที่เดิมเรานะ ที่เดิมที่จะมีทีไส้เดือนน่ะ ตรงนั้นเลยนะ เจ็ดปีที่ไส้เดือนตรงไหนอ่ะ
โรงแรม
เปล่าที่ไส้เดือนผมนะ ข้ามเมืองไทย
นี่ อันที่สองจะไปแล้วครับ
ลืมหมดแล้ว
ก็เราไปตีด้วยกัน เทียบเบียร์แล้วเอาไส้เดือนมาตี ก็เลยยาก
แถว
อ๋อที่เดิมเนี่ยนะ
เลยตรงนี้ ลุ้นกันยาวๆครับ